สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับคุณ Kru Am นะคะ วันนี้คุณ Kru Am จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกทบทวนวิชาภาษาไทย ไปไปกันเลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเขียนไปพร้อม Kru Am เลยนะคะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู จอจาน ไม้หันอากาศ นอหนู ทอทหาร รอเรือ กลันค่ะ ทอทหาร สระอี ไม้เอก เลขหนึ่งไทยค่ะ เขียนครึ่งบรรทัดนะคะเด็กๆ เลขศูนย์ มอม้า กอไก่ รอเรือ สระอา คอควาย มอม้า เว้นนิดนึงนะคะ พอพาน จุด สอศาลา จุด เลขสองไทยค่ะ ครึ่งบรรทัดนะคะเด็กๆ สอง เลขห้าไทยค่ะ เลขหกไทย และเลขห้าไทยค่ะ เรียบร้อยแล้วให้เด็กหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ แล้ววางลงไปจากเส้นด้านหน้าและด้านหลังนะคะ วางให้ตรงเส้นนะคะเด็กๆ แล้วก็ขีดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถัดไปเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เขียนคำว่าคัดและอ่านค่ะ เขียนพร้อมคุณครูเลยนะคะ คอควาย ไม้หันอากาศ ดอเด็ก สระแอ ลอลิง สระอะ ออ่าง สระอา นอหนู ไม้เอกค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ออกเสียงว่า อ แอ แอ ค่ะเด็ก ก่อนเขียนเด็กอย่าลืมเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เขียนเลขหนึ่งไทยด้านนอกนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เขียนสระแอค่ะ ออ่าง แบบนี้เลยนะคะ สองนิ้วนะคะ วางทาบนะคะ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ให้รู้นะว่าต้องเขียนตรงไหนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนทั้งหมดห้าครั้งนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย วางทาบนะคะ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะเด็ก ต่อไปค่ะเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วก็เขียนข้อสองค่ะออกเสียงว่ากอแอแกนั่นเองค่ะเลขสองไทยอยู่ด้านนอกนะคะ ครึ่งบรรทัดนะ สระแอเขียนขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กอไก่ค่ะ เขียนให้ตรงกับคำด้านบนนะคะเด็กๆ ครั้งสุดท้ายค่ะ ต่อไปเว้นหนึ่งบรรทัดเขียนข้อที่สามลอแอแลค่ะ จำได้ไหมเอ่ยว่าต้องเขียนเลขอะไรคะ เก่งมากเลยเลขสามไทยนั่นเองสระแอค่ะ แล้วก็ลอลิงค่ะ เขียนให้ตรงกับบรรทัดบนเหมือนเดิมนะคะ ข้อที่สี่ค่ะเด็กเว้นหนึ่งบรรทัดเลขสี่ไทยหอแอแหค่ะเด็กๆ สระแอค่ะ หอหีบ คำต่อไปเขียนเหมือนเดิมเลยสระแอ และหอหีบค่ะ อีกสามครั้งนะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะ เรามาถึงกันข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็ก เลขห้าไทยค่ะอันนี้ออกเสียงว่าบอแอแบค่ะอย่าลืมเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เขียนเลยเลขห้าไทยคล้ายเลขสี่เลยใช่ไหมคะเก่งมากสระแอค่ะเด็ก บอใบไม้ค่ะ เขียนให้ตรงกับบรรทัดด้านบนค่ะ คำต่อไปค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วอีกสองครั้งค่ะเด็ก เก่งมากๆเลยเรามาต่อกันคำสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เด็กหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ วางให้ตรงเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหน้าและด้านหลังต้องตรงกันนะเด็กๆ ให้ตรงเส้นนะ แล้วก็ลากเลยค่ะ จากนั้นเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วเขียนอะไรคะ ใครจำได้บ้าง ถูกต้องค่ะ เขียนชื่อของตัวเองนั่นเองนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ เต็มบรรทัดนะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงจะเป็นดอเด็กจุดยอหญิงจุดแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายจะเป็นดอเด็กจุดชอช้างจุดนะคะ เขียนตามคุณครูไม่ได้นะคะ เด็กผู้ชาย โอเค เรียบร้อย ต่อที่นามสกุลเว้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เขียนนามสกุลของตัวเองเลยค่ะ เต็มบรรทัดเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ คำแรกนะคะ ออกเสียงว่าคัดและอ่านค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ อแอแอค่ะ โอ้โห เสียงดังมากเลย เก่งมากๆเลยค่ะ คำที่สอง กอแอแกค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปมาต่อที่คำที่สามเลยค่ะ ลอแอแล คำที่สี่ไข่เด็ก หอแอแห ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คำที่ห้านั่นเอง บอแอแบค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กได้ฝึกเขียนสระแอกันเรียบร้อยแล้ว มีใครได้อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังบ้างหรือเปล่าคะ เด็กๆหลังจากที่เขียนเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปเด็กๆขณะทำกิจกรรม ถ่ายเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนแล้วก็เอามาให้คุณครูได้ดูกันด้วยนะคะ วันนี้คุณ Kru Am ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ